อันนี้พี่น้องพู้นน่ะ ยังบ่เป็นไปนำอันนี้ล่ะบ่ อุ้ย ปลาขาว ว้าย
ใบอันนี้ว่าบ่คือ
อุ้ย ปลาขาวอยู่ไสล่ะ ปลาขาว โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ พู้นน่ะ
พู้น เห็นรอยหารอยตาเห็นอยู่ นี่หยังลง
อุ้ย
ปลาขาวน้อย
นี่ลงเห็น
จะไป แม่เอาไป แม่สิเอาบ่ล่ะ
เอาไปเฮ็ดปลาแดก
อี
ใส่ละบาดนี้แนวใส่
อ๋อ เก็บใส่
ลงบางหันปลาตะเพียนบ่
บ่ ปลา
เก็บใส่ซะกัน สอนไหม
เต้นตัวเต้นก่อน
พี่น้อง
โอ้ย เต็มเต็มมือ
ปลาคออยู่
เต็มมือ
เอาไทยเด้อพี่น้องเด้อนี่ ม่วนคัก มาเด้อพี่น้องเด้อ มาหาปลา สอนปลาไปปิ้งไปย่างนำกันจ้ะพี่น้องจ้ะ
อุ้ย นี่ตัวบักใหญ่ แม่ เนี่ย
โอ้
มันบ่ฮู้ หองจนเสียงลง
เอา ข้างปากถุง
อุ๊ย ตัวใหญ่เนี่ยปล่อยทิ้ง
เอา โอเค
มันก็มีแต่ไรมันเหรอวะ กอกขึ้นมา โอ้ อิหยังคือเตะกูไว้เถอะ
ตกใจ โอ้ย มา มา
เดี๋ยว โอ้ย
เอ้า ปลายังติด
ไป
ปลาขาวไทยอยู่พี่
โอ้ย ก็ด้วยบ่ไหลกินซ้ำ ขาวแท้ไปลงลง
มันออกไปเบิดแล้วปลาทางนี้นะ
เอ้า
เอ้า โดนนี้ดิเนี่ย
ได้บ่ได้ ไม่หลาย
โดดออกจากตาแพเฉย กูยังบ่เห็นแพอยู่เดียวนี่
เดี๋ยว เดี๋ยวปลาหลายเลยแม่
เขาจะโต
จัก เร็วเร็ว อู้ย ปลาขาวอยู่ไทยอยู่ขอบพี่
อุ้ย ตัวนึง
อู้ย
เต่าที่ออกวะ
ดึกเขา ดึกเขาไป
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ ใจเย็น
ๆ พุ่นปลา
อุ้ย อุ้ย แม่ พูดมาเลยนี่ยัง
เดี๋ยว
ถือไม้ตัว
เอาหลายอยู่เลยดิ
เอาหลายอยู่เด้อ เป็นบันบุญ
ตีนแม่ยังอยู่เจ้าอยู่พุ่น
โอ้ย อีหลี นี่ก็บ่ออกดอกมั้งกู
โอ้ย ตามมองแม่ยังไม่ออก ดึงไม่ไป
อุ้ย ไป ปาด ปาด
อุ้ย
ดึงแพหาม
บ่ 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 บ่ต้องดึง ปลามันเขาเบิดนี่ เอาแล้ว เอาแล้ว
ดึงเขาแพนั่น
โอเค
สุดแล้วบ่
วู้
แม่อย่าพึ่ง
กูสุดอะไร
ดึง ดึง อีดำดึง
เอาไม้ขึ้นไปนำสิแก่ไปคุณ
โอ้ย ดึงขาแพขึ้นรถ
โอ้ย
มันบ่ออกหรอก ดึงคนปกขึ้นมาแล้วนั่น
ดึงขึ้นเลยบ่
เออ อุ้ย จวดจ้า จวดจ้า ดูพี่น้อง วู้ วู้ฮู้
ดึงไปเก็บพรมหุ่น
ปาด
ไม่หลาย
พี่น้อง แกขึ้นจากแพเบิ่งปลาขาวอีไทย โอ้โห
เอ้า
ไม่
โอ้ยกระดึงให้น้ำแหน่
ดึงอยู่ดึงอยู่
อ๋อเฮียเฮีย
เฮียเฮียเฮีย สมโต
จะไปพวก
มา อุ้ยมวนมวนมวนพี่น้องมาเด้อมาเด้อ เอาแพร่ขาดนะคะเลยปลาออกรุดออก
เนี่ย
ดูนะ
ปลาพุดไรเนี่ย
พอด
เก็บ
เอาไทยเด้อพี่น้องเด้อ
ไม่หลายหรอก
ปากกาใหญ่เหรอเขาเห็นอยู่อุ้ยตัวแบบใหญ่นี่ มันสิไปใส่
อย่าเฮ็ดเปล่าเก็บใส่
แกอีกก็สามสี่ห่อก็ได้อีกเลย
ดูนะหัวได้อยู่เนี่ย
ปาดปาดปาดแม่มาเบิ่งปุ้ย ขาวเหลื่อม
อุ้ย
เก็บเผาเก็บ
อุ้ย
ๆดิ่งหัว
โอ้โหย สุดจะเด้ปะคะอันกาใหญ่เอา
เออ อุ้ยใจเย็น
นี่พี่น้องหาอยู่หากินบ้านนอกบ้านนาเฮาค่ะพี่น้องโอ้มวนซืนหัวแซวสิกินได้อยากน้ำพี่น้องจ้ามาเด้อมาเด้อ เอาขออภัยที่กล่องบ่นิ่งเอาเก็บลูกเก็บ
เขากดเสีย
เดี๋ยวเดี๋ยว
บ่มา มาไหม ถ้าเขาเก็บบ่นำกล่องกับบ่นิ่ง
บักน้อย
โอ้โหย
อุ้ยยังอยู่เต็มที่
โอ้โห
เอาวิ่งมาข้างหลังน่ะ เอาวิ่งมาข้างหลังน่ะ
เขาใหญ่กับร้านเพิ่นเก็บใส่คู่ละขาง
เก็บโอ้บักหลายโอ้ยเย็นยันยัน
ตุนเอาใส่
สมการรอคอยจริง
มันก็มาเอาตั้งแต่มือแรกแล้ว
ปากกาเฮ็ด
ๆ มองข้องยาวตัวยาวนะแห่งสิคักเด้อแม่เขาว่า
น้ำลึกๆกัน
โอ้ยไปเบิ่งอีกจักสองมื้อนี่เจียๆเลยแหละ เอาสบายเลย
ปากกาแม่ลูก เก็บแต่หัวก่อนสะบัดกระเด็ดออกมาทางนี้
ไม่ได้ถึงน้ำมันเลย
นี่เป็นหยังเป็นประเด็น
เออเถอะยายเท่เอ้าเท่เลยยาย โอ้ยเครื่องคู่ค่ะพี่น้อง นะ เอาหาต่ออีกก่อน อุ้ยเป็นหน่อยๆเด้อนี่แย่งเข้าไปละ โอ้ยออกไปหมดแล้ว
มันสิขึ้นทั้งทีเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยว มันบ่ทันสุดเลย
มันหนัก
เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อมาเบิ่ง วู้ บูอะไร
บูสิตม
ปลาขาว ปลาขาว อันนี้ม่วนมันขึ้นหิมฝั่งค่ะพี่น้อง
จะเฮ็ดจังใดล่ะเว้ย
อ้าว เก็บ ปลาขาวขี้กระเพยเลยพี่น้อง ถ้าอื่นเอิ้นคือกันหมดละจ้ะ ม่วนขึ้นฝั่งปลาขาวขี้กระเพย ม่วนที่ใดบางหันนี่คือปลาขาว ปลาขาวไทยค่ะพี่น้อง ปลาขาวอีไทยเนาะ กล้องก็บ่โฟกัส เออ อ่ะ พี่น้องจ้า ขออนุญาตเก็บก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ไปสรุปกันอยู่บ้านเนาะพี่น้อง สุดท้าย คงสิพอส่ำนี้แหละเด้อพี่น้อง เบิ่ง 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 โอ้ย นี่แต่ปลาขาวอ่อยต่อยค่ะพี่น้องค่ะ ดูนะ อ่ะ ไป อยู่บ้านเฮา